ผมจะให้ความลับแห่งการนั่งสมาธิมีสามข้อนะครับคนส่วนใหญ่มีคนไทยนั่งนั่งสมาธิแล้วผิดพลาดเยอะมากเลยมันถึงจุดแล้วที่ต้องมาสอนกัน ทำใจให้สบายในการนั่งสมาธิมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วก็มันไม่มีอะไรผิดนะมันไม่มีอะไรผิดมันคุณไม่การที่คุณมีความคิดเข้ามาแล้วรู้สึกมีความคิดเข้ามามันไม่ใช่เป็นเรื่องผิดนะ
อืม
มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เฟลล้มเหลว ทุกคนเป็นอย่างนั้นหมด
ใช่
แต่ให้คุณนับว่ามันชนะหมายความว่าไงเวลามีความคิดเข้ามาแล้วคุณรู้ตัวชนะละถือว่าชนะ สบายใจได้ก็กลับมาที่เดิมก็กลับมาทำให้มันว่างเหมือนเดิม แล้วสักวันสักสักทำไปแล้วแล้วได้นับทุกวันเนี่ยเป็นเรื่องทุกครั้งที่ได้ฝึกสมมติสิบ สิบนาทีอ่ะสิบนาทีต่อวันทุกครั้งที่ได้ฝึก เสพรางวัลมันไปเสพรางวัลของการที่ว่าเฮ้ยวันนี้นั่งแล้วสบายใจได้สิบนาทีทำไมเสียงแบบว่าผมมาโคตรชอบเลยนั่งสมาธิเพราะอะไรผมไม่ค่อยชอบเสียงอะไรที่มันวุ่นวายเวลาคุณนะอยู่บางคนผมว่าหลายคนนะอยู่อยู่อยู่แถว
ติดถนน
สุขุมวิทสุขุมวิทอโศกติดถนนโอ้โหมันวุ่นวายไปหมดเลย
อา เสียงมอไซค์ <chuckles>
เสียงอะไรแต่แต่ว่าพออยู่ที่ผมเนี่ยถึงแม้อยู่กรุงเทพนะแต่เงียบสนิทเลยแบบสบายแบบว่ามันเออแบบมันอยู่บ้านนอกเลยมันอยู่แต่ว่าแบบวิวออกไปนี่โอ้โหสวยมากเลยแม่น้ำเจ้าพระยา
จริงค่ะ
แต่ผมจะบอกได้เลยว่าเวลาคุณได้นั่งสมาได้นั่งสงบสติอารมณ์สักสิบนาทีเนี่ยมันรู้สึกเหมือนขึ้นสวรรค์ถึงแม้ว่าจะมีความคิดเข้าไปบ้างก็ไม่ต้องไปตัดสินตัวเองเข้าใจว่าไม่ต้องไปนั่งแบบด่าตัวเองไม่ต้องไปนั่งแบบเออเศร้าว่าเฮ้ยฉันทำไมเป็นไม่ได้แล้วแล้วพอตัวเองยิ่งเศร้ามันก็ไม่อยากนั่งแล้วไง
จริง อืม
มันก็ไม่ครั้งหน้าก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออฉันทำอะไรพลาดไปไปเนี่ยฉันไม่นะเดี๋ยวข้อข้อแรกที่ต้องเข้าใจคือไม่ได้มีความผิดไม่ได้เฟลไม่ได้ล้มเหลวเวลาคุณมีความคิดเข้ามาจริงๆมันเป็นความชนะด้วยเพราะว่าคุณได้รู้ตัวว่าเฮ้ย มีความคิดนี้เข้ามาแล้วไม่ต้องอ่ะคีย์อีกอันหนึ่งคือความลับอีกอันหนึ่งนะคือ มองมันผ่านมันไปอ่ะมองผ่านมันไปผมว่าไม่ต้องไปตัดสินว่า คือคุณเข้าใจเปล่าว่าความคิดแต่ละความคิดเนี่ยมันไม่คุณไม่ได้เป็นเจ้าของนะ
อืม
คุณไปเอาของคนอื่นมาแต่คุณคิดว่าเป็นความคิดของตัวเอง
อืม
แล้วทุกความคิดที่มันเคยเกิดขึ้นในโลกมันยังอยู่ในโลกแปลว่าเมื่อไหร่ที่คุณจูนขึ้นฟังดีๆนะทุกความคิดที่มันเกิดขึ้นเคยเกิดขึ้นในโลกทั้งโลกนี้มาก่อนมันยังอยู่มันยังเป็นสิ่งนั้นอยู่มันมีอนูอะไรของมันอยู่แต่ คุณไม่เห็นมันหมดทุกอันเพราะคุณจูนคลื่นไหนคุณจะได้ความคิดแบบนั้น
อืม
สมมติว่าคุณจูนคลื่นสูงหน่อยอ่ะสมมติคุณจูนคลื่นต่ำคุณจะได้ความคิดแบบว่าไอ้นั่นแม่งทำอย่างนี้กูกูต้องทำอย่างนี้กับมันนี่ความคิดคลื่นืต่ำคุณคิดว่าคุณคิดอย่างนี้เป็นคนแรกในโลกเหรอโอ้โถมันมีคนคิดแบบนี้มัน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 ความคิดแบบนี้มาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วไม่รู้กี่ร้อยขั้นร้อยคนแล้วแต่คุณเป็นคน
อ ม
แต่ว่า คุณไปจูนคลื่นต่ำคุณอารมณ์ไม่ดีคุณคุณไปอยู่ใกล้ๆคนแบบนั้นคุณก็เลยได้อารมณ์ความคิดแบบนั้นมาแต่ถ้าคุณไปจูนคลื่นสูงคุณอารมณ์ดีคุณก็แบบว่าฉันไม่ฉันไม่มีอะไรนอกให้กับคนอื่นนอกจากความรักฉันไม่ไม่ได้ไม่อยากไปแก้แค้นใครฉันไม่ได้อยากฉันอยากจะทำสิ่งที่ฉันมีสบายใจทำแล้วมีความสุขก็พอแล้วไม่ต้องไปอะไรกันเยอะแยะฉันอยากจะความรักมันมีความสุขกว่าเยอะแล้วก็ฉันไม่ต้องไปแก้แค้นใคร
แรงรับมา อืม อืม
อะไรแบบนี้คุณเมื่อคุณอยู่ในคลื่นสูงคุณก็ไปได้รับความคิดแบบนี้มาจริงๆคุณไม่ได้เป็นคนคิดครั้งแรกแต่ว่า
ใช่
มันคุณไปได้ความคิดคลื่นสูงๆมาเก็ตปะเพราะฉะนั้นอยากได้ไอเดียพันล้านอาจได้ไอเดียร้อยล้านอะไรต่างๆคุณต้องจูนคลื่นสูงคลื่นสูงคืออะไรคลื่นสูงคือความสุขคลื่นสูงคืออารมณ์ดีคลื่นสูงคือความ
อืม
enjoy ความ excitement ความตื่นเต้นความแบบนี้คือคลื่นสูงอยู่ในคลื่นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เสพสื่ออะไรแล้วมันทำให้คุณเนี่ยเศร้าพลังตกไม่ต้องไปดูมันเพราะคุณจะไปได้ความคิดแบบว่าอิจฉาชาวบ้านผมบอกได้เลยนะคลื่นสูงจะนำเงินมหาศาลมาให้คุณถ้าคุณอยากรวยนะจูนคลื่นสูงคุณอยากรวยมีความสุขมีเอ่อมีอยากรวยมีความสุขมี เอ่อมีสุขภาพดี
อืม
นี่คือลักษณะของคนที่คลื่นสูงผมบอกคุณมีได้ทุกอย่างแล้วไม่ต้องทำงานเยอะมาทำเฉพาะสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับนี่ผมอยากจะให้ความชัดเจนกับทุกคนทุกคน
อื ม แต่ไม่ใช่ว่าไม่ทำงานเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะข้อข้อที่จะบอกคือเดี๋ยวก็จะบอกอันนี้คือคือเอ่อที่จะบอกเป็นข้อสองนะครับก็คือว่าการทำงานจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณนั่งสมาธิเนี่ย มันจะเกิด impulse มี action impulse ก็คือแบบแรงกระตุ้น มีไอเดียขึ้นมา
แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจใช่แล้วเวลาคุณ follow ตามสิ่งนั้นน่ะตามสิ่งนั้นเช่นบอกว่าเออทำไมไม่โทรหาคนนี้อ่ะเฮ้ยทำไมืไม่ลองทำไอเดียนี้ขึ้นมาทำไมไม่ลองเออผมได้ประจำนะคุณรู้ไหมว่าเวลาผมอยู่ในคลื่นสูงๆนั่งสมาธิหรือว่าบางทีไม่เคยนั่งสมาธิตั้งใจนะก็คือแบบนั่งอยู่ในห้องเงียบๆคนเดียวแล้วแถวว่าเออแล้วก็ผมจัดห้องของผมเนี่ยจะมีต้นไม้ดอกไม้เต็มไปหมดเลยมีมีเสียงน้ำพุ
อ ม
คือเวลานั่งนั่งเงียบๆอย่างเงี้ยผมก็จะได้ไอเดียมาทำไมไม่ทำคอร์สนี้อ่ะ
อื
ขอแล้วผมก็ทำทันทีเลยนะแล้วทำแล้วมันมันอ่ะทำแล้วแล้วคุณรู้ไหมว่าเวลาเราตามไอเดียแบบนั้นนะตามไอเดียที่ตอนที่เราอยู่ในคลื่นสูงพอตามไอเดียนั้นปุ๊บคุณรู้ไหมมันเหมือนกับว่าทำไมมันง่ายขนาดนี้
ม อืม
ทำไมแบบจักรวาลเปิดทางให้ทำไมองค์ประกอบมันมาง่ายจังอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละคือจุดประสงค์การนั่งสมาธิแต่ไม่ได้หมายความว่านั่งสมาธิอยู่อะนั่งสมาธิแล้วไม่ทำอะไรเลยอะผมเคยเขียนในหนังสือชื่อว่าเอ่อ
ใช่ใช่ คัมภีร์เนรมิต
คัมภีร์เนรมิตนะครับในนี้เนี่ยผมสอนจริงๆสอนเป็นคอร์สเลย เอ่อในนี้เนี่ยมันมีวิธีการ take action ที่ทำให้คุณเนี่ยยกตัวอย่างนะผมสอนว่าทำยังไงเวลาเป็นหนี้สมมติสมมติ topic เรื่องหนี้หัวข้อเรื่องหนี้คุณสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสมมติคนไม่มีหนี้อยู่หมื่นอ่ะ ฉันนั่งสมาธิแล้วหนี้จะหายไป มันไม่ใช่นะ เข้าใจปะมันไม่ใช่เราจะไปเข้าใจผิดนะเนี่ยผู้หญิงเอ่อสุภาพสตรีที่เขียนมาถามผมอะในในเพจอะถามลูกน้องผมมาลูกน้องมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยแล้วแล้วสามีเขาแม่งไม่ทำเลยนั่งสมาธิทั้งวันบอกสามีสามีสามีนั่งสมาธิเรียนกับอาจารย์บัณฑิตแล้วนั่งสมาธิแล้วก็แบบ บอกได้เลยว่าโอเคการกระทำอาจจะต้องทำน้อยลงแต่ว่ามันจะมีไอเดียมาที่ไอเดียทำแล้วเนี่ยทำให้คุณเนี่ยมีความสุขในการทำ
อือหือ จริงค่ะ
เช่นยกตัวอย่างสมมุติว่ามันไม่ใช่ว่านั่งสมาธิแล้วหนี้หนึ่งล้านจะหายไป
ใช
เข้าใจป่าวว่า
่
นั่งสมาธิอาจารย์บอกนั่งสมาธิแล้วนั่งเราก็นั่งสมาธิทั้งวันเดี๋ยวเงินหนึ่งล้านจะหายไป ที่จริงมันเป็นไปได้ที่คุณอาจจะมีคนจักรวาลส่งมาอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าคุณไม่มีโมเมนตัมบางอย่าง ในใจของคุณเนี่ยถ้าไม่ได้ทำอะไรบางอย่าง นั่งคุณอาจจะมีความสงสัย เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยจักรวาลบางอย่าง ช่วยทำอะไรบางอย่างที่มันเพิ่มโมเมนตัมเพิ่มพลังงาน
ใช่
เพิ่มแรงเหวี่ยง
ช่องทางมันมาได้อ่า
ใช่ นี่แล้วคุณก็ไปเนี่ยทำแบบที่ผมสอนในเนี่ยมีวิธีการนะทำอะไรนิดๆหน่อยๆ ที่มันแบบเพิ่ม vibration ตัวเองเพิ่มคลื่นตัวเองให้สูงขึ้นทุกวัน แล้วคุณในระหว่างทำคุณก็มีความสุข และรู้สึกเหมือนกับว่าฉันกำลังก้าวหน้าอะไรบางอย่าง
อืม
ไม่ใช่แบบว่าเออเราแบมือบอเท้าแล้วก็บอกจักรวาลส่งมานะ คือมีคนที่ทำได้ อันนั้นไม่ไม่เถียงเนอะแต่ถ้าเกิดคุณฝึกฝึกพลังจิตผมมาทำได้
พลังจิตเหรอ
ผมรู้ว่าผมแม่งนั่งเฉยๆก็ยังบางทีไม่ไปยุ่งดีกว่า <laughs> บางทีกูไปขวางทางจักรวาลด้วยซ้ำเข้าใจป่ะบางครั้งไปขวางทาง
อ่า
แต่ว่ามันมีบางเรื่องที่แบบ ถ้าสนุกก็ทำไปดิ ถ้าสนุกพูดง่ายๆคือคุณกำลัง
อืม
co-create กับจักรวาลช่วยกันสร้างกับจักรวาลเขาก็ส่งมา ฉันก็ช่วยด้วยฉันก็ช่วยกันแจมเข้าใจว่าช่วยกันแจมแบบว่าเหมือนกับไม่ work ด้วยกันอะโคตรสนุกอะคนภาษาคนที่แบบอาจจะเป็นคนคริสต์ก็ใช้ว่าทำงานร่วมกับพระเจ้าเข้าใจไหมแล้วคนไม่ชอบเอ่อไม่ใช่พระเจ้าก็ใช้คำว่าจักรวาลเอาจักรวาลส่งองค์ประกอบมาฉันก็ ช่วยเขาทำด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จะง่ายขึ้นเร็วขึ้นอืม
ใช่แล้วมันสนุก
ใช
จ่ริงๆ คุณเกิดมาเพื่อ take action คุณเกิดมาเพื่อได้ลงมือทำอะไรบางอย่าง แต่ว่า step แรกคือจูนก่อนจ้า
อืม
key คือคำนี้ step แรกจูนก่อนที่จะ action คนส่วนใหญ่ action เพื่อที่จะทดแทนการไม่จูน
อ่ะก็มี สาม คอร์สนี้นะที่ครูแนะนำนะคะ คือพลังจิตมหาปัญญานะคะ Quantum Jump นะ แล้วก็ Future You Party นะคะ ซึ่ง Future You Party เนี่ยจะรับเพียงแค่ ยี่สิบ ท่านเท่านั้น เป็น Super วี
อืม
ไอ พี เท่านั้นนะคะ รับจำนวนจำกัดเพราะอาจารย์น่ะจับมือคุณ train และอาจารย์ก็จัดให้มีแบบ โอ้โห วันนั้นมีพรมแดง มีเซเลบริตี้ต่างๆ แล้วก็ที่อาจารย์สอนมันคือการสวมความรู้สึกจริงๆค่ะ
อืมอืม
เพราะทุกอันน่ะสิ่งสำคัญ key ที่คุณอยากจะเนรมิตชีวิตใหม่คือการเป็นคนนั้นก่อนล่วงหน้าเสมอ
ใช่แล้ว
แล้วนั่นแหละคือเคล็ดลับเลยว่าทำไมทุกคนที่มาในงาน Future You Party เขาถึงเปลี่ยนชีวิตกันทุกคน
อืม
อาจารย์ก็เลยบอกเลยว่าต้องจัดรอบสองแล้ว พอรีบบอกอาจารย์
ใช่
โอ้โห อาจารย์ต้องจัดแล้วนะ เพราะมันจะช่วยคนได้เยอะมาก ใครที่แบบไปทำมาเยอะแล้วไม่เห็นผลคุณมาคอร์สนี้ คุณจะรู้เลยว่าการจำอนาคตและจำความรู้สึกมันมีผลกับอิทธิพลในจิตใต้สำนึกของคุณแบบ
ใช่ อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแนะนำนะคะ
อืม
ถ้าคุณ ซี เอฟ หนึ่ง คอร์สนะ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าคุณวันนี้นะ บอกเลยว่าอยากจะเปลี่ยนชีวิตนะ เอาไปทั้งซีรีส์นะคะ จะเหลือคอร์สละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
โอ้ ราคาดีมาก
ราคาดีมาก แล้ว Future You วันนี้จะเป็นรอบแรกที่เปิดนะ เพราะฉะนั้นนี่คือราคา Early Bird ที่ดีที่สุดนะ ครูแนะนำเลยนะ ใครอยากจะเปลี่ยนตัวเองแล้วบอกเลยว่า ถ้าคุณนั่งสมาธิแล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันยังติดอะไรอยู่ ครูแนะนำมา Future You คุณจะรู้เลยว่า อ๋อ การสวมความรู้สึกมันคือแค่นี้เองเหรอ เพราะที่หลายๆคนไม่
อืม
success อาจารย์เพราะเขาเข้าไม่ถึงความรู้สึกถึงการเป็นคนที่
อืม
success แล้วมันเป็นยังไง
อืม
อืมเนี่ยแหละบอกเลยว่าแนะนำวันที่ เก้า กรกฎาคมนะคะ มาเจอกันที่บัณฑิต Universe นะคะ วันนี้ราคาพิเศษนะ Early Bird สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ
อืม
และถ้าใครนะคะบอกเลยว่าสนใจคอร์สออนไลน์อันไหนนะคะ แล้ว ซี เอฟ แพ็คคู่กับคัมภีร์เนรมิตนะคะ บอกครูให้ราคาพิเศษแลกซื้อเล่มนี้เพียงแค่ หกพันเก้าร้อย บาท
อืม
อืมนะคะสำหรับโปรโมชั่นสามารถทักที่ ไลน์ แอดได้เลยนะคะ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ค่ะ
อืมโอเค
อืม
ถ้าเกิดใครเอ่อเอ่อดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็นั่งสมาธิเป็นการการทำที่ทรงพลังเป็นกิจกรรมที่ทรงพลังที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ
เรียนรู้การใช้สิ่งนี้ให้เป็นนะครับ มันมี power มันเป็นการเชื่อมต่อกับสิ่งโลกวิญญาณ แล้วก็ทำให้ตัวตนคุณนี้สมบูรณ์นะครับแล้วเราไม่ใช่เป็นแค่มนุษย์
อืม ใช่
มีแค่สิ่งที่จับต้องได้ เรามีเราจริง ๆแล้วเป็นวิญญาณ
พลังงานอืม
เรายังอยู่ในโลกสวรรค์อยู่เลย นี่มาเล่นเกมมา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 ฝันอยู่ในโลกนี้เข้าใจปะคณเก็ตปะเหมือนคุณฝันตอนกลางคืนอ่ะเราจริงๆแล้วคุณจริง
จริง จริงจุริง
ๆ แล้วในในสุดคือคุณวิญญาณที่อยู่ในคุณยังสถิตอยู่ในสวรรค์อยู่เลย เพียงแต่คุณมาเล่นเกมในโลกนี้เราใช้ร่างนี้นิดหน่อยเท่านั้นเองเดี๋ยวก็กลับไปใหม่ละเพราะฉะนั้นในระหว่างเล่นเกมสนุกๆก็
อืม อืม มีความสุข
ใช่มีความสุขไปนะครับ
ใช่
ถ้าคุณไม่มีความสุขคุณมาผิดทางแล้วบอกได้เลยแล้วก็จะรวยยากด้วย
จริงค่ะ ใช
มีแล้วแล้วก็คุณควรจะได้ทุกอย่างรวยมีความสุข
่
แล้วก็มีสุขภาพดีมีความสัมพันธ์ดีคุณได้ทุกอย่างนี่คือสิ่งที่สัญญาอะไรสิ่งที่มันเป็นสิทธิ์สมบูรณ์ของคุณ
ใช่
ถ้าคุณไม่ได้อะไรอย่างหนึ่งเป็นเป็นมันมีอะไรพลาดบางอย่าง อย่าไปเชื่อ
ด้วย
อย่าไปเชื่อ
ด้วยตัวคุณเองด้วยนะ
ใช่ อย่าไปเชื่อว่าไอ้พวกคำพูดอะไรที่บอกต้องได้อย่างเสียอย่าง
อืม
ไม่มีใครได้กันทั้งหมดหรอกอันนั้นเป็นคนที่แบบไม่ได้อยู่ในคลื่นสูงเขาพูดกันแบบนั้นเข้าใจป่ะคนที่แบบคลื่นต่ำอยู่เศร้าอยู่เขาจะพูดคำนั้น
ใช่ ใช่ จริงค่ะ จริงอาจารย์
คนที่มันคลื่นสูงเขาจะเข้าใจว่าอ๋อทุกคนมันมันเป็นสิทธิ์ของทุกคนอยู่แล้วที่จะได้มันโลกนี้มันมั่งคั่งสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือโอเคถ้าไงสนใจก็รีบลงทะเบียนนะครับเอ่อ
ใช่
ไลน์ at at b u n a t ใครอยากจะเจอผมนะครับในเอ่อมีวันที่หนึ่งครั้งหนึ่งเรื่องของการสอนเรื่อง เอ ไอ Millionaire นะครับคอร์สออนไลน์ที่สร้างเงินมหาศาล
เอไอ อืม
กับวันที่ เก้า Future You Training กับ Party นะครับ วันที่เก้า
ค่ะ
แล้วนั้นก็เป็นเอ่อเป็น วี ไอ พี พรมแดงนะครับ
เป็น Super วี ไอ พี นะคะมา
อืม
มาเจอกันนะ บอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะคะใครที่สนใจนะ
อืม
วันนี้ให้ราคาพิเศษจริงๆนะ รีบหาทีมงานนะคะ สิทธิ์นี้เนี่ยจะแค่วันนี้และไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเท่านั้นนะคะ หรือถ้าใครสนใจหนังสือนะคะ เริ่มต้นนะ อยากจะใช้ชีวิตเสกชีวิตยังไงนะคะ หรือว่าบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้ควรมีนะคะ คัมภีร์เนรมิต
อืม
เก้าพันเก้าร้อย บาท เล่มนี้ดีมากๆอืม
โอเค อืมอันนี้ก็เบอร์บัญชีอันนี้เท่านั้นนะครับ โอนเงินแล้วก็ส่งไปที่ ไลน์ at at b ลงสลิปไปที่
ค่ะ
ไลน์ at at บัณฑิต at b u n d i t นะครับห้ามเงินโอนเงินบัญชีอื่นนะครับ
ใช่
จะมีมิจฉาชีพ มักจะมีมิจฉาชีพชอบแทรกแซงอย่าไปยุ่งกับเขา ก็เบอร์บัญชีนี้อันเดียวเท่านั้นนะครับ
บริษัท Inspire Music เท่านั้นนะคะ ก่อนโอนเช็คให้ดีนะอืม
ผ่อนได้แล้วก็จ่ายบัตรเครดิตได้นะครับ โอเค ถ้างั้นก็ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิตUngrangsee สวัสดีครับ